สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Channel พ่อบ้าน 4.0 วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับปี 2025 ปีใหม่ของเราแล้วนะครับ โอเค ก็วันนี้เนี่ยจะมาเป็นแนวแบบค่อนข้าง casual นิดนึงก็คือเป็นแนวแบบที่ใครๆเนี่ยก็ฟังได้ เกี่ยวกับว่า เอ้ย ถ้าในปี 2025 เนี่ย เราอยากที่จะเริ่มทำ YouTube ขึ้นมาเนี่ย เราควรจะเริ่มต้น หรือว่าเราควรจะต้องเตรียมพร้อมอะไรยังไงบ้าง หัวข้อนี้เนี่ย experience มาจากตัวเองแล้วกัน เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ทำ YouTube มาประมาณตั้งแต่ 5 ปีก่อน แล้วผมก็ทิ้งร้าง Channel มาประมาณหลายๆปีเหมือนกันนะครับ จนมาถึงปีนี้เนี่ย รู้สึกว่าอยากจะกลับมาทำแบบจริงๆจังๆนะครับ แล้วก็ที่บ้านก็ค่อนข้างจะสนับสนุนที่ อยากให้กลับมาทำนะครับ ก็จริงๆเริ่มมาทำได้จริงๆเนี่ยประมาณ 3-5 เดือนเนี่ยประมาณนี้นะครับ ที่กลับมาทำจริงจังเนาะ ก็อยากจะเอา experience เนี่ยมาแชร์กันนะครับว่า ที่เราควรจะต้องเตรียมตัวก่อนเนี่ย หรือว่าเราควรจะต้องรู้อะไรเกี่ยวกับการทำบ้างนะครับ วันนี้จะมาแชร์กันนะครับ โอเค ก็มาเริ่มกันด้วย 3 องค์ประกอบหลักๆนะครับ ของการทำ YouTube นะครับ ว่าเราต้องมีอะไรบ้างนะครับ ผมแบ่งเป็น 3 ข้อใหญ่ๆแล้วกันเนาะ เวลาที่ดูอะไรพวกนี้จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ข้อแรกก็คือ passion เลยนะครับ บางอย่างเนี่ยคือเราต้องรันด้วย passion จริงๆนะครับ เราต้องมีความอยากก่อนว่าเราอยากทำ YouTube นะครับ อยากทำ YouTube เรื่องนี้เรื่องนี้นะครับ ต้องยอมก่อนว่าถึงแม้ว่ามันจะคนดูน้อยก็ตามอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่เราชอบ เราอยากจะนำเสนอ เราอยากจะสื่อสารให้กับคนอื่นเนี่ย เขารับรู้รับทราบเนี่ย เรื่อง passion อะสำคัญมาก มันเหมือนกับไฟที่จุดอยู่ใน ประกายให้กับชีวิตเราในการทำ YouTube เนี่ย ถ้าวันไหนเนี่ยเรารู้สึกว่าเริ่มหมดไฟ เราเริ่มหมด passion เนี่ย ความอยากที่จะทำนะครับ มันจะลดน้อยลงเป็นอย่างมากนะครับ อันนี้ก็คือข้อ passion ของเรื่องที่1 ข้อ2เนี่ยก็คือ ตอนทำเนี่ยไม่ว่าคนจะดูน้อยดูเยอะเนี่ยก็ตามนะครับ เราควรจะต้องมีความมีวินัยนะครับ มีความสม่ำเสมอนะครับในการทำ ถ้าเราทำหยุดๆนะครับ หรือว่าทำสิ่งที่มันไม่ค่อยต่อเนื่องเนี่ย คนดูนะครับ หรือว่า อัลกอริทึมต่างๆของ YouTube เนี่ย คนดูเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยลงคลิปเป็นประจำนะครับ รวมถึงการมีวินัยทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ย อันนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าบางทีเรามี passion อย่างเดียวเนาะ แต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลากับไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอความมีวินัยของมันเนี่ย สุดท้ายเนี่ยมันไปต่อค่อนข้างยากนะครับแล้วก็อีกองค์ประกอบหนึ่งนะครับ ก็คือไอเดียแล้วก็คอนเทนต์นะครับ ข้อนี้เนี่ยก็เป็นอีกข้อที่สำคัญเนาะ เพราะว่าถ้าคุณมาเป็นสายยูทูบเบอร์เนี่ย ไอเดียนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ที่คนเนี่ยจะชอบนะครับ หรือว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบ มันสำคัญนะครับ บางช่องเนี่ยอาจจะเน้นตามกระแสเนาะแต่ว่าคอนเทนต์เนี่ยอาจจะใช้ AI ทำหรืออะไรพวกเนี้ยมันทำให้ไม่ได้ดึงดูดนะครับหรือว่าบางช่องเนี่ยทำอะไรที่ดูไม่ได้ mass มากกับเรื่องนั้นๆเนาะแต่ว่าเขามีไอเดียหรือว่าวิธีการนำเสนอที่ดีเนี่ยฉะนั้นเนี่ยช่องนั้นก็อาจจะเป็นช่องที่ดีได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ย3อย่างเนี่ยควรจะต้องประกอบเข้าด้วยกันนะครับเป็นองค์ประกอบหลักของเรา มาต่อกันนะครับก็คือ Benefit จาก YouTube นะครับต้องบอกงี้ว่า YouTube เนี่ย Benefit ที่เราจะได้เนี่ย ถ้าเรามองเรื่องเม็ดเงินเนาะเราหนึ่งเนี่ยเราจะได้เรื่องค่าโฆษณาจาก YouTube นะครับ ก็จะมีพวกอื่นๆด้วยเช่นค่าโฆษณามี Super Chat นะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องสมาชิกรายเดือนหรือว่าเป็น member ของ Channel นั้นๆนะครับณตอนนี้เนี่ยผมก็มีได้เรื่องค่าโฆษณาจากคนดูนะครับเรื่อง Super Chat กับ Subscription สมาชิกรายเดือนเนี่ยอันเนี้ยผมยังไม่ได้เข้าไปทำนะครับแล้วก็ มีข้อหนึ่งก็คือเราจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นเราจะเริ่มรู้ว่าอ๋อ Channel นี้นะเราเคยดู Channel นี้ขึ้นมาหรือว่าถ้าเราติดตาม Channel นี้เนี่ย คนนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่า มันเป็นเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับแต่ว่าต้องบอกกันว่า Benefit ที่ได้จาก YouTube เนี่ยถ้าอย่างเรื่องเงินค่าโฆษณาเนี่ยบอกว่า อย่าหวังเยอะ <laughs> คือแบบว่า คือมันน้อยมากๆเลยนะครับที่ผมได้เนี่ยที่ทำมาเนี่ยมันก็น้อยแบบ คือถ้าคุณมีงานประจำอยู่แล้วอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันต่างกันเยอะมากนะครับหลายๆเท่านะครับถึงแม้ว่าบางคลิปเนี่ยคนดูจะเยอะก็ตามเนี่ยแต่ว่า Benefit ที่ได้เนี่ยถ้าในมุมของคนที่ทำงานแล้วเนาะมันน้อยกว่าจำนวนเยอะมากๆนะครับฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยคือมันเกิดจากการทำด้วยจิตใจทำด้วยใจแท้ๆเลยนะครับอ่ะแต่ว่ามองว่าถ้ามองว่าเอ้ยบ้านคุณเนี่ยหรือว่าคุณเนี่ยมีธุรกิจอยู่แล้วคุณอยากจะเอาธุรกิจของคุณเนี่ยไปต่อยอดทำให้ธุรกิจเนี่ยมันมีความปัง popular มากขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยมันจะเข้าสู่เรื่องการเป็นที่รู้จักอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้สินค้าที่คุณขายอยู่แล้วอาจจะคุณขายที่บ้านเป็นธุรกิจของทางบ้านเนี่ยแล้วมัน popular มากขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับของ Benefit จาก YouTube แต่ถ้าคุณบอกว่า คุณจะลาออกจากที่ทำงานเดิมคุณจะมาทำ YouTube เต็มตัวเนี่ยอันนี้ต้องบอกประมาณว่า มันค่อนข้างเสี่ยงทำได้แหละแต่ว่ามันค่อนข้างเสี่ยงแล้วก็เม็ดเงินที่ได้เนี่ยมันอาจจะได้ไม่เยอะเท่ากับงานประจำที่ทำกันอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็น Benefit จาก YouTube ต่อมานะครับ มันเหมาะกับใครนะครับในการทำ YouTube ผมก็มานั่งคิดนะว่า เฮ้ยเราควรจะทำ YouTube เนี่ยตอนช่วงวัยไหนยังไงดีนะครับแต่ว่าคิดไปคิดมาเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีประมาณ2ช่วงเนี่ยที่ถือว่าโอเคนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าจริงๆอ่ะคนทำ YouTube อ่ะเป็นใครก็ได้ จะเป็นช่วงวัยไหนยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ที่หยิบยกมาเนี่ย พอรู้สึกว่าทำแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่ามี achievement ให้กับตัวเองนะครับก็คือตอนที่เราเป็นนักเรียนหรือว่าตอนที่เราเป็นนักศึกษานะครับเพราะว่า เบื้องต้นเนี่ย พอเราเป็น2 type นั้นเนาะถ้าไม่นับเงินที่พ่อแม่ให้มาหรือว่าบางคนรวยได้เงินจากพ่อแม่ขออะไรก็ได้อย่างนี้เนาะ พอเราได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงเราเนี่ย ที่เราสรรสร้างขึ้นมาเองเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันภูมิใจ ต้องบอกอย่างนี้ถ้าเราเป็นนักเรียนหรือเราเริ่มเรียนมหาลัยเนาะแล้วเราเริ่มมีรายได้จาก YouTube เริ่มมีความ popular จาก YouTube ขึ้นมาเนี่ยอันนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า อิ่มเอมแล้วก็เติมเต็มหัวใจมากเลยเนาะว่า เฮ้ยแบบตอนเรียนนะเรามีรายได้จากตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย แล้วเม็ดเงินที่ได้เนี่ยมันอาจจะไม่เยอะมากเนาะแต่ว่าพอมันทำแล้วไม่เยอะเนี่ยมันรู้สึกว่า มันเป็น กำไรให้ตัวเองมันเป็นการ complete ของตัวเองนะครับก็เหมาะกับคนที่ยังไม่มีรายได้แบบเป็นหลักเป็นแหล่งแบบล้นแบบจริงๆจังๆเนาะแล้วก็ ต้องมีเวลาในการทำคอนเทนต์มีเวลาในการทำอะไรต่างๆเนี่ยมากพอสมควรเนาะเพราะว่า ถ้าแบบโอ้โหเรียนหนักกำลังจะสอบเข้ามหาลัยเป็นนักเรียนที่แบบ ปี3ปี4แล้วเพิ่งจะมาเริ่มทำหัดทำ YouTube เนี่ยตอนทำ senior project อะไรพวกเนี้ยมันไม่ค่อย compatible เท่าไหร่นักเรียนนักศึกษาในวัยแรกๆที่เรียนเนี่ย ผมว่าเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็ เหมือนเป็นรางวัลเนาะรายได้มันไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับสำหรับข้อนี้ ต่อมาเนี่ยถ้าเราจะเริ่มเนาะ เราจะเริ่มยังไงดีนะครับก็ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆ Channel ผมเนี่ยมันเป็น Channel ที่ ในเรื่องของ type ของ Channel เนี่ยผมว่าผมทำได้ไม่ค่อยดีนะครับต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าผมมาเป็นคนที่ทำ Channel แล้วมีเรื่องที่เล่าเนี่ยมันหลากหลายนะครับฉะนั้นเนี่ยอัลกอริทึมของ YouTube หรือว่าคนที่มา Subscribe เนี่ยอย่างเช่นผมเล่าเรื่องรถยนต์เนาะคนที่ Subscribe เนี่ยอนาคตเขาก็อยากจะเห็นคลิปเกี่ยวกับรถยนต์แต่บางทีเนี่ยผมก็ move ไปทำเรื่องแอนิเมะนะครับหรือว่า move ไปทำเรื่องเกมหรือว่าเรื่องจิปาถะบ้างนะครับฉะนั้นเนี่ยพอมันเป็น channel จิปาถะเนี่ยการโตของช่องผมเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างช้านะครับกว่าช่องที่มันเป็นแบบอย่างเช่น ทำโปเกมอนอย่างเดียวหรือว่าทำเรื่องของ beauty blogger อย่างเดียวนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างตรงกับ target customer กว่ามากกว่า แต่ว่า ผมเองเนี่ยคือผมมีครอบครัวมีงานประจำทำอยู่แล้วแล้วก็ พอมาทำ channel โดดๆเนี่ยผมรู้สึกว่า คือผมไหวก็แค่ channel เดียวเนี่ยที่จะทำฉะนั้นเนี่ยก็เลยเอาธีมอย่างนี้แหละเป็นประมาณนี้แต่ถ้าใครบอกว่าถ้าคุณจะเพิ่งเริ่มแล้วก็คุณมีธีมของการทำ channel ที่ชัดเจนเนี่ยผมก็มีแนะนำท้ายประมาณนี้ก็คือนี้เอามาจาก list ของ YouTube เองนี่แหละว่าอ่ะถ้าเราลงคลิปหนึ่งมาแล้วเนี่ย แล้วเราให้ type ของ category คอนเทนต์เราเนี่ยมีประมาณไหนบ้างนะครับก็ตัวอย่างเช่นแบบถ้าคุณชอบเรื่องของรถยนต์เนี่ยรีวิวรถยนต์อาจจะแต่งรถหรือว่า รถยนต์ไทยนี้เป็นคนชอบขับรถมีคนอยากเป็นคนอยากรีวิวรถยนต์หรือว่าจะซ่อมรถต่างๆเนี่ยก็จะมีเรื่อง type ของพวก auto หรือว่า vehicle นะครับก็เป็นรถยนต์หรือจะมีพวกหนังแอนิเมชันนะครับดนตรี ทำ Vlog ทำบล็อกต่างๆนะครับเรื่องตลกขบขันเกมแล้วก็ข่าวสารต่างๆหรือว่าถ้าคุณชอบแบบพวกเรื่องสัตว์เลี้ยงคุณมีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วคุณอยาก represent สัตว์เลี้ยงตัวเองก็มีเรื่องสัตว์ต่างๆเยอะแยะนะครับการเรียนรู้ไลฟ์สไตล์การกุศลนะครับหรือว่าเทคโนโลยีกีฬาแล้วก็การท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าจริงๆคุณไม่ต้องไป fix มากนะครับว่าเฮ้ยช่องเราแม่งไม่ตรง category ไหนเลย น่าจะไปต่อยากไหมอันนี้บอกว่ามันไม่ใช่มันแค่แบบเป็นแค่ guideline เฉยๆนะครับอันนี้ก็เป็น guideline หลักๆเนาะว่าเราอยากทำเป็นแนวไหนนะครับการท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยก็มีนะครับหลายๆคนก็ทำพวกเรื่องการท่องเที่ยวทำ vlog ต่างๆการใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยอันเนี้ยทำได้เลยนะครับ ต่อมาก็จากประสบการณ์จะมี2อย่างก็คือของที่จำเป็นกับของที่ถ้ามีก็ดีนะครับในการทำ YouTube เนาะ ของที่จำเป็นเนี่ยข้อหนึ่งเนี่ย ก็คือเรื่องของกล้องนะครับกล้องถ่ายวิดีโอนะครับ หรือว่าโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะว่า คอนเทนต์จาก YouTube เนี่ยส่วนมากเนี่ยมันก็เป็นคลิปเนาะเป็นคลิปจะมีทั้ง short นะครับที่ เป็นคลิปสั้นนะครับแล้วก็คลิปแบบเป็น YouTube ธรรมดาที่เป็นคลิปยาวๆนะครับฉะนั้นเนี่ย เรื่องมือถือเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย คุณควรมีนะครับมีมือถือเพื่อถ่ายวิดีโออัดวิดีโอต่างๆนะครับหรือว่าก็ถ้าใครมีกล้องแบบเป็นกล้องวิดีโอแบบแยกขึ้นมาเนี่ยก็จะดีกว่านะครับเพราะเรื่องรับแสงต่างๆเรื่องความคมชัดของภาพนะครับจะดีกว่า มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็มี Account ของ YouTube อันนี้ก็จริงๆผมว่าหลักๆเลยเนี่ยถ้าคุณมีมือถืออันเดียวเนี่ยคุณก็สร้างคอนเทนต์ได้แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายหรือว่าถ้าอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่มานั่งเล่าคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเอ้ย มีแค่คอมเนี่ยอาจจะทำได้นะครับแล้วก็อัดหน้าจอนะครับมีไมโครโฟนเอานะครับอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ถ้ามีก็ดีเนี่ยจริงๆผมว่าอยากให้แนะนำว่าถ้าใครเป็นสายแบบพวกบล็อกเกอร์หรือว่าแบบเน้นถ่ายอะไรอย่างงี้เนาะผมอยากให้มีตัวไมโครโฟนนะครับเพราะว่าไมโครโฟนเนี่ยสำคัญเวลาเราดู channel บาง channel ที่เขาอาจจะเพิ่งมาใหม่เนาะแล้วก็ใช้อัดเสียงแบบมือถือเป็นหลักแล้วไปในที่ที่เสียงมันเยอะๆเนี่ยเสียงรบกวนอ่ะมันเยอะแล้วเวลา คนดูดูเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อย enjoy มากนะครับฉะนั้นเนี่ยไมโครโฟนเนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้ามีก็ดีแต่ว่าแนะนำว่าถ้าคุณอยากจะลงทุนเนี่ยไมโครโฟนก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับไมโครโฟนเนี่ยถ้างบไม่มากเนี่ยก็เล่นแบบ มีสายก็ได้แต่มันจะระโยงระยางนิดนึงนะใช้ยากนิดนึงแต่ว่ามีงบหน่อยเนี่ยไม่ต้องซื้อตัวแพงมากก็ได้เป็นไมค์ wireless ผมว่าโอเคนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของขาตั้งกล้องนะครับ รวมถึงเรื่อง subscription ต่างๆนะครับอันนี้แล้วแต่เนาะเพราะบางคนก็บอกว่า การตัดต่อวิดีโอเนี่ยใช้ตัวฟรีก็ได้นะครับซึ่งอันนี้แล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยก็มีเรื่องการจ่าย subscription เล็กๆน้อยๆนะครับของทั้ง Canva แล้วก็ของทั้งตัว CapCut ที่เป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยง่ายกว่าเดิมเยอะแล้วนะครับ แต่ก่อนผมทำคลิป แรก ๆ หรือสมัยเรียนเนี่ยใช้พวกตัว Sony Vega นะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ย มันใช้ยากกว่าเยอะ แล้วก็ไม่ได้มีเอฟเฟกไม่ได้มี transition สำเร็จรูป ไม่ได้มี animation เนี่ยให้ใช้เยอะนะครับ โอเค ก็อันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของอุปกรณ์ครับต่อมา จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะอยากเตือนเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ ก็คือเราก็ต้องเตรียมใจกับความผิดหวังนะครับ เพราะว่า แรก ๆ เลยที่เราทำ YouTube เนี่ยต้องบอกเลยว่าคนเนี่ยมันจะไม่ค่อยดูนะครับ เพราะว่าถ้าวิดีโอมันไม่ได้ mass จริงๆเนี่ยช่องเราเนี่ยคนที่ subscription มันน้อยนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ที่เราลงไปเนาะ YouTube อาจจะไม่ได้ suggestion อะไรเยอะขนาดนั้น หรือว่าเราอาจจะใหม่ด้วย experience นะครับ การทำปกเราอาจจะไม่ได้สวยมาก หรือว่าการทำคอนเทนต์เนี่ยเราจะต้องปรับเพิ่มลดเสียงต่างๆเนี่ย ฉะนั้นเนี่ย เราจะเจอความผิดหวัง อันนี้จะเป็นอุปสรรคแรกเนาะ แบบผมเนี่ยก็เจอเหมือนกันบางคลิปเนี่ย ผมทำแบบตั้งใจมากๆเลยนะ ใส่เสียงเอฟเฟกต์แบบยิบย่อยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะ แต่ว่าพอลงไปแล้วเนี่ย มันยอดวิวน้อยนะครับ ยอดคลิกน้อย ยอดวิวน้อยต่างๆ เนี่ย มันทำให้รู้สึกว่า เรา fail นะตอนนั้นอะเราก็รู้สึก fail มัน แต่ว่าคือต้องบอกว่าแฟนให้กำลังใจว่า ที่ทำ YouTube เนี่ยก็ ควรจะต้องทำด้วยใจรักเลยเนาะมันก็เลยแบบmove on กลับขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็จะมีเรื่องของเรื่องตั้งใจมากแต่ยอดวิวน้อย เช่นแบบเรื่องตอนนั้นที่เคยทำเทียร่าตอนนี้คือคนดูยังไม่ถึงพันเลยนะครับ หรือว่าเรื่องทำ K-pop Gen 2เนี่ยที่ตอนนั้นผมจำได้ว่าทำเยอะมากจริงนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าK-pop มัน Gen 5 เนาะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์ที่ลงไปเนี่ย ความ mass เนี่ยมันน้อยลงจริงนะครับ หรือว่าบางเรื่องเนี่ย มันไม่ mass หรือว่าคนในกลุ่มที่ชอบเนี่ยมันน้อยจริงเนี่ยทำให้คอนเทนต์เนี่ยมันสู้กับคอนเทนต์ตลาด หรือว่าคอนเทนต์ที่คนชอบไปเยอะเนี่ย ไม่ได้นะครับ อันนี้ตัวอย่างผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ อย่างเช่น อย่างถ้าคุณทำคอนเทนต์ฟุตบอลนะอย่างคุณดูบอลคุณทำคอนเทนต์สปอร์ตฟุตบอล ถ้าไม่ใช่ทีมแมนยูหรือลิเวอร์พูลในประเทศไทยนะบอกเลยว่า ช่องเนี่ยจะคนดูค่อนข้างน้อยนะครับ หรือว่า ลีกอื่นก็ตามเนี่ยถ้าไม่ใช่เรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาเนี่ยอย่างเช่นคุณทำแบบ บุนเดสลีกาอะไรอย่างเงี้ยเนาะโหคนดูเนี่ยน้อยจริงนะครับหรือว่าอย่างพรีเมียร์ลีกก็ได้ถ้าคุณทำพรีเมียร์ลีกหรือว่าอย่างคุณทำแมนซิตี้อะไรเงี้ยคนดูเนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามันน้อยกว่า แมนยูกับลิเวอร์พูลจริงนะเพราะว่าแฟนบอลแมนยูลิเวอร์พูลในประเทศไทยเนี่ยมันเยอะมากจริงคือก็ต้องยอมรับความแบบผิดหวังแบบเตรียมเผื่อใจไว้นิดนึงว่าเรื่องที่ทำบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ mass เพราะว่าบางทีเราไปดู compare กับช่องอื่นเนาะหรือว่า compare channel อื่นเนี่ยเราเห็นว่าโอ้โหเขาทำเรื่องนี้เนี่ยแล้วมัน mass มากเลยอยากทำเรื่องนี้ตาม ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าคุณไปหลงกับตรงนั้นเนาะธีมในการทำ YouTube เนี่ยของคุณจะเปลี่ยนไป คุณจะกลายเป็นไม่ได้ทำด้วย passion ละคุณจะทำเพื่อกระแสเพื่อไลค์แล้วก็ยอดวิวเนาะมันทำให้อันนี้เนี่ยเป็นอีกข้อหนึ่งที่อาจจะ warning อยากจะเตือนกันไว้นะครับ โอเคก็ต่อมาเนี่ย mission จาก YouTube ก่อนนะครับก็ YouTube เนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าถ้าคุณทำแรกๆปุ้มเลยเนาะ YouTube เนี่ยก็จะ verify เบื้องต้นนะว่าchannel คุณเนี่ยมันดีจริงไหมนะครับเขาก็จะมี mission ให้เราทำอันนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ย ถอดใจนะครับตั้งแต่แรกเลยนะครับถอดใจตั้งแต่แรกแล้วไม่ถึงขั้นสักทีที่ YouTube เขากำหนดไว้เนี่ยก็จะมี2ข้อนะก็คือข้อ1เนี่ย Subscribe ของเราเนี่ย Subscriber เราเนี่ยคนที่มากดติดตามเราเนี่ย ต้องมีอย่างน้อย 1,000 คนถึงจะเริ่มหารายได้นะครับจาก ad ได้นะครับจาก ad เนี่ยเป็นรายได้ที่ได้มาง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็1,000 คนนะ 1,000 คนเนี่ย ไม่ง่ายถ้าคลิปมันไม่ได้ mass จริงๆไม่ได้เป็นความต้องการจริงเนี่ย ยากนะครับแล้วก็รวมถึงมีเวลาในการรับชมคลิปของเราเนี่ย 4,000 ชั่วโมง4,000 ชั่วโมงในเวลา 12 เดือนที่ผ่านมา ต้องบอกงี้เนาะ ช่องผมเนี่ยทำเมื่อ 5 ปีก่อนเนี่ยจนมาถึงวันก่อนที่ผมจะเริ่มทำจริงจังเนี่ยผมมี sub คนกดติดตามเนี่ยมัน500 คน นะครับ500 คนเนี่ย จริงๆได้มาจากคลิปการรีวิวเครื่องซักผ้าผมเลยนะครับเครื่องซักผ้าผมตอนนั้นอ่ะ คือเก็บไว้เรื่อยๆเนาะดูเป็นประมาณหลักแสนเนาะแต่ว่าคน Subscribe เนี่ย500นะครับคือต้องบอกว่า คนดูตอนนั้นเยอะจริงแต่ว่าคน Subscribe มันไม่ได้เยอะมากแล้วก็ผมก็ใช้เวลาประมาณน่าจะ2เดือนมั้งในการเก็บ Subscription เพิ่มเนี่ย จาก500เป็น 1,000 คนเพิ่มมาอีก500 คนเนาะ ซึ่งอันนี้เนี่ย มันก็ใช้เวลานานนะมันไม่ได้ง่ายนะครับก็ใช้เวลานานนิดนึงนะครับก็อันนี้ต้องมีความพยายามแล้วก็อย่าย่อท้อนะครับรวมถึงมีอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่อง 4,000 ชั่วโมง 4,000 ชั่วโมงเนี่ยคือต้องบอกตรงๆว่า มันก็ยากท้าทายนะครับ500เหมือนกันตอนนั้นนะคือผมเก็บใหม่เนาะเพราะว่าไอคลิปที่ดูเยอะของผมเนี่ยมันเกิน12เดือนแล้วเนาะเพราะถ้าเกิน12เดือน1ปีเนี่ยต้องเริ่มเก็บใหม่เนาะนี้ก็ต้องเก็บกันมาใหม่ 4,000 ชั่วโมงเนี่ย พยายามลงคลิปที่ mass mass นะครับเพิ่มเติมไปนะครับรวมถึงถ้าแนะนำเนี่ยลงคลิป short ก็ดีเพราะว่าคลิป short เนี่ย คนเนี่ยเขาจะดูค่อนข้างเยอะนะครับ จะได้เรื่อง Subscribe เนี่ยที่มาเยอะขึ้นนะครับแล้วก็เก็บเรื่อยๆแหละ 4,000 ชั่วโมงก็ ทำพยายามคลิปให้ mass ขึ้น mass ขึ้นเนี่ยบางคนอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับก็อันเนี้ยสู้ต่อไปต้องบอกงี้ให้สู้ต่อไปนะครับอันนี้ก็คือ mission จาก YouTube อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับแต่ว่าเขาก็จะมี mission ให้เรื่อยๆนะครับว่าเท่านี้เท่านี้เริ่มถอนเงินได้เท่านี้เท่านี้เริ่มมีจดหมายมาส่งบ้านเรานะครับเรารู้สึกว่าพอเราทำแล้วเนี่ยแล้วเราเริ่มขยันหมั่นเพียรมาแล้วเนี่ย พอเราเริ่มชินแล้วมันรู้สึกว่า happy อ่ะก็ต่อมานะครับเป็นเรื่องของ improvement นะครับ improvement ฝีมือเรื่อยๆนะครับถ้าเรารู้สึกว่า พอเราเริ่มทำแรกๆเนี่ยเราจะจับจุดค่อนข้างยากเราจะไม่รู้ว่าเสียงเราควรจะพูดดังไหมเราควรจะใส่เสียงดนตรียังไงให้มันไม่โดนลิขสิทธิ์เราควรจะดูเว็บไหนนะครับ ลงเสียงไงเนี่ยให้เสียง ตัว background music เนี่ยไม่ได้ดังกว่าเพราะว่าบางทีเราทำดังไปเนาะคนก็จะเมนแล้วเสียงพี่เสียง background ดังไปนะเสียงพูดเบาเกินไปอะไรเงี้ยเราจะเอามาปรับปรุงนะครับคอมเมนต์ของคนดูเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเขาจะปรับปรุงนะครับให้channel เราดีขึ้นหรือว่าเราลงคลิปประเภทนี้ประเภทนี้ไปเฮ้ยคนดูไม่ค่อยเยอะหรือว่าเราลงประเภทนี้ไปเฮ้ยคนดูเยอะขึ้นเราจะเริ่มจับจุดได้แล้วนะครับว่า คลิปไหนเนี่ยหรือว่าคอนเทนต์แบบไหนเนี่ยที่คนเนี่ยเริ่มชอบดูกันบ้างนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของการถ่ายภาพเรื่องการถ่ายวิดีโอเรื่องการตัดต่อใส่เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยยิ่งทำไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะ improve ฝีมือตัวเองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับฝีมือเนี่ยมันเป็น skill ของตัวคุณเองนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยอดวิวน้อยเนี่ยแต่ว่าพอคุณมีตรงนี้มา เหมือนกับเป็น portfolio ของคุณแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับคุณจะไม่เสียอะไรนะครับอันนี้คือข้อเรื่องของการ improvement เนี่ยที่เราได้จากการทำ YouTube จบแล้วนะครับของคอนเทนต์ณวันนี้นะครับก็อันนี้เนี่ยถ้าท่านใดเริ่มอยากจะทำเนี่ย สิ่งแรกที่อยากแนะนำเลยก็คือคุณเริ่มลงมือทำเลยดีพอถ้าเราเริ่มลงมือทำเนาะเราจะรู้ว่าเอ้ยเราชอบมันจริงหรือเปล่าเราไปต่อกับมันได้ไหมพอเราลองดูแล้วเนี่ยถ้าเราได้ทำตามที่คลิปผมบอกนะเรื่องของความสม่ำเสมอในการทำคลิปมี passion มีไอเดียต่างๆเนี่ย channel คุณเนี่ยค่อนข้างการันตีเลยว่ามันจะทำไปต่อได้เรื่อยๆอยู่ที่ว่าจะโตช้าโตเร็วนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นคอนเทนต์ของเราณวันนี้นะครับเป็นกำลังใจช่วยนะครับให้กับคนที่ทำคลิปทุกคนนะครับหรือว่าคนที่เริ่มอยากทำเนี่ยก็อยากให้มาทำกันเยอะๆนะครับจะได้มีคอนเทนต์ให้คนดูเนี่ยมากมายหลากหลายนะครับก็วันนี้ Channel พ่อบ้าน 4.0 นะขอลาไปก่อนถ้าท่านใดชอบเนี่ยสามารถ discuss กันได้นะครับในแชทด้านล่างหรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งคอมเมนต์นะครับเป็นกำลังใจให้กับ Channel เรานิดหนึ่งวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ